สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์
บ่ายนี้ที่ จังหวัดพังงานะครับกับทีมงาน ของชมรมรวมช่างด้วยใจที่อู่จันจ๋ายเซอร์วิสที่อำเภอตะกั่วป่าพร้อมกับผลิตภัณฑ์ ลดควันดำรักษาสิ่งแวดล้อมและ บำรุงรักษาเครื่องยนต์ในรถทั้งเบนซินและดีเซลนะครับ ในขณะนี้เราจะมีตัวต่อไปก็คือเราจะแยก สารเคลือบเกียร์ ออกแยก CVT ออกมาต่างหากเลยนะครับในอนาคตนี้ตอนนี้กำลังผลิตอยู่
ครับ
เราจะแยก CVT อ
CVT ออกมาเลย
อกมาเลยต่างหากใช้ CVT โดยเฉพาะเลยเพราะว่ามันรุ่นใหม่ๆมันจะมีเกรดต้องสูงขึ้น
ครับ ครับ
ครับแล้วก็ ATF ก็แยกต่างหากเลย
แยกต่างหาก
ต่อไปในอนาคตเราจะแยกให้หมดครับ ส่วนน้ำมันล้างเกียร์นั้นก็คือ เรายังใช้สูตรเดิมของเราที่ หลายคันเกียร์วืดวิ่งไปแล้วเกียร์วืดเราใช้ เข้าไปเติมเข้าไปล้างเกียร์ฟอกเกียร์ก่อนแล้ว flushing น้ำมันเกียร์ใหม่ปรากฏว่าใช้ได้ดี โดยเฉพาะของอาจารย์วิรัตที่ระยองอ่ะวิ่งไปแล้ววืดวืดจับวืดจับ หลังจากล้างเกียร์หายเลยครับแล้วก็ช่วงเช้าไม่ต้องรอ
หาย ครับ
ครับ
ไม่ต้องรอรีเลย์
ไม่ต้องรอแล้วครับ
กว่าที่มันจะออกประมาณสัก
ครับ
4-5 วิที่โดยประมาณที่
ครับผม เฉพาะอาจารย์วิรัตนี้ท่านแก้ไปทั้งหมด
เคยเจอ
ประมาณ10กว่าคันที่ได้ผลแต่ต้องวิเคราะห์ก่อนนะครับวิเคราะห์ว่า
ครับ
ถ้าวืดมากๆร้อนแล้ววืดไอ้ตรงนั้นต้องบอกเจ้าของรถทำใจก่อนให้เสียน้อยไว้ก่อน ถ้ามันวืดเราถ้าพูดถึงโอเวอร์ฮอนเกียร์เราจะเก็บน้ำมันเกียร์ตัวนั้นมาใช้ได้
ครับ
นะครับ คือเรา
แล้วถ้ามันรีเลย์ช่วงเช้าครับตอนเครื่องเย็น
ครับ ถ้าเครื่องเย็นตรงนั้นอ่ะโอกาสหายนี่เกิน 90% อยู่แล้ว
เกิน 90% ครับ
ครับเพราะว่าหนึ่ง O-ring แข็ง
ครับ
O-ring มันแข็งเกินไปแล้วมันปิด ไม่สนิท
ปิดไม่สนิททำให้เกิดการลีกของน้ำมัน
ครับ ก็ตัวนี้เข้าไปฟื้นฟู O-ring
ครับ
ป้องกันรั่วซึม แล้วก็ ละลายสนิมละลายเขม่าอยู่ในตัวนี้จะมีคือทุกตัวเนี่ยผมจะผสมไปหมดเลยนะครับตั้งแต่น้ำยาล้างหัวฉีด12
ครับ
ตัวตอนนี้เราก็มีตัว13ขึ้นมาก็คือแยกเกียร์ CVT
แยกต่างหากออกมา
ครับแล้วก็น้ำมันเกียร์ CVT ตอนนี้ผลิตกำลังผลิตนะครับสูงกว่า
ครับ สูงกว่าทั่วไปตามท้องตลาด
ทั่วไปนะครับครับผม แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือทีเด็ดคือขวดแม่โขงเรายังไม่ให้ผลิต จะให้เฉพาะในกลุ่มช่างที่แก้อาการหนักๆที่เจ้าของรถ งบน้อย
ครับ
ตรงนั้นนะ เพราะว่าถ้าผลิตขึ้นมาเนี่ย อะไรจะเกิดขึ้นก็ไม่ได้ไปแบ่งเป็น3 ขวด4 ขวดอย่างเนี้ย
ครับ
ก็เลยยังไม่ให้ผลิตตรงนั้นเราต้องซีนไว้ก่อน ให้แก้งานหนักเพื่อ
อันนี้พูดถึง
ขวดรุ่นเก่าไม่โขง
ขวดรุ่นเก่า
ครับแต่เป็นสูตรใหม่
ที่เป็นสารล้างหัวฉีด
ครับเป็นสูตรใหม่ครับผมเพราะว่า
ของดีเซลนะครับ
ต้นทุนมันจะสูงกว่าเพราะว่า ตัวนี้จะ ปริมาณประมาณ อย่างขวดเล็กเนี่ย 250แต่ตัวโน้นสำหรับแก้เวลางานหนักที่เจ้าของรถไม่มีตังค์
ครับ งานหนัก ครับ
คืองบน้อยพูดง่ายๆเราต้องช่วยเขาตรงนั้นก่อน
ครับ
ให้เขาใช้ระยะเวลาเพื่อเตรียมงบประมาณต้องไปทำมาหากินก่อน
ครับ
นะครับ
ครับ
ผลิตภัณฑ์ทุกตัวที่ผ่านห้องแลบมาตรฐานสากลนะครับ
ครับ
คือของบริษัทซันซอยเขามีห้องแลบใหญ่มากตอนนี้ ประมาณ บอก100 ล้านบวกลบนะครับเขาเพิ่มการผลิตเพิ่มโรงงานขึ้นมาใหม่ แล้วก็ จะร่วมมือกันว่า จะทำให้วงการช่างเราเนี่ย แล้วก็ช่วยเหลือผู้ใช้รถใช้ถนนให้ค่าใช้จ่ายน้อยมาก
ครับ
อีกสิ่งหนึ่งที่ขอฝากนะครับหลังจากที่ ผมได้เข้าร่วมประชุมกับท่านอธิบดี กรมควบคุมมลพิษ
ครับ
ท่านได้มีดำริว่า ยุคปัจจุบันเรา เกณฑ์มาตรฐานของขนส่งให้อยู่ 45%
ครับ
นะครับท่านจะออกกฎหมายใหม่ให้แค่ 30% ถ้าเกิน
อ๋อครับ
30% ไม่ให้ต่อทะเบียนระงับการใช้
ไม่ให้ผ่าน
ไม่ให้ผ่านรถรีแมป หรือ
ดันรางพวกต่างๆโดนหมด
โดนฮะ โดนหมดครับ ท่านออกกฎหมายมาครับ
ในอนาคตต่อไป ครับ
เขาจับขึ้นศาลเลยท่านบอกอย่างนี้แล้วสมมุติเราไปเจอควันดำอย่างเงี้ยแล้ววิ่งมาเราถ่ายรูปทะเบียนแล้วมีวิดีโอยิ่งดี เขาจะเรียกคันนั้นมาปรับหนักปรับ2 เท่า แล้วก็ แบ่งให้คนที่แจ้ง ครึ่งหนึ่งเลย สมมติว่าเคยปรับ1,000เป็น 2,000 เลย
เป็น 2,000 เลย
แล้วก็เตือนถ้าคุณไม่ทำเจออีกทีนึงยึดรถเลยนะ
นะครับ
แล้วก็จับขึ้นศาลทั้งหมดอย่างเงี้ย เพราะว่า ท่านได้บอกไปแล้วว่า ในหลักที่ท่านเทสออกมาเนี่ย 77% มาจากรถยนต์
ครับ ใช่
เนี่ย PM 2.5 ครับ
มลพิษต่างๆที่เกิดขึ้นในตอนนี้ก็ มากที่สุดคือรถยนต์
ครับ รถยนต์เนี่ยมากที่สุดเพราะฉะนั้นท่านบอกว่า ต้อง 30% เท่านั้นที่จะต่อทะเบียนได้และวิ่งได้บนถนน
จะผ่าน ครับ
ผมก็บอกท่านว่าบอกโหมันหนักนะบอก
ฉะนั้น หนัก
คือหนักไม่หนักยังไงแล้วแต่เราต้องรักษาสิ่งแวดล้อมไว้ก่อน
สิ่งแวดล้อม ครับ
ครับ ก็เราก็โชคดี
ครับ
แล้วก็ท่านก็ จะเปิดเป็นหน่วยงานในกรุงเทพก่อน
ครับ
แล้วก็ปริมณฑลแล้วก็เขาเชิญพวกเราเข้าไปร่วมโครงการนะครับไป ทำกิจกรรมร่วมกัน
ทำกิจกรรมครับ
ครับ เป็นข่าวดีแล้วก็ต้องเตรียมตัวให้พร้อมนะครับ
ครับ
เครื่องวัดควันดำ อาจารย์จ๋าก็มีแล้วนะ
มีละมีละมีแล้วครับ
เพราะต่อไปต้องใช้ต้องเข้มข้นมาก
ครับ
แล้วก็ เครื่องเทสหัวฉีดออนไลน์เครื่องมือออนไลน์
ฮะ
เราก็ ผมได้เตรียมงบประมาณให้แล้ว
ครับ
ก็ให้ผ่อนกันแล้วกัน เพราะว่าเครื่องหนึ่งซื้อเครื่องหนึ่ง200,000
ได้ครับ
กว่ามันไม่ไหว แต่เครื่องหนึ่งไม่ถึงแสน
อืม
แต่ผมก็กำลังประกอบมันอยู่
ได้
แล้วก็ ออนไลน์มีปัญหาอะไรได้ช่วยกันนะครับ
ก็คือใช้ระบบออนไลน์เลย
ออนไลน์เลยครับ เครื่องอยู่ที่อาจารย์จ๋ายอาจารย์จ๋ายเปิดเครื่อง
ครับ
test หัวฉีดตรงนี้ออนไลน์ที่ตาคีก็ดูได้ที่
ครับ ระยองก็ดูได้
ดูได้หมดนะครับแล้วก็ช่วยกันว่า
ช่วยกันวิเคราะห์
<coughs> เราก็ช่วยกันว่าวิเคราะห์ว่าต้องปรับจุดไหนเพิ่มน้ำมัน
ว่าจะต้องทำตรงไหน ครับ
เขาจะเป็นกราฟสีเขียวสีเขียว คือบางครั้งในเครื่องสีเขียวทั้งหมดใส่เข้าไป ในรถ ต้องมาปรับในรถเองต่างหากเพราะฉะนั้นต้องมีโปรแกรมมีต่างหากที่เราเตรียมให้ โปรแกรมมาปรับที่รถ โดยเฉพาะ 2.2 Ford พวกนี้จะค่อนข้าง ซิกแซกมาก
ซิกเซก
<laughs> ครับ
ค่อนข้างที่จะยุ่งยาก
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นมันต้องปรับบนล่างให้เท่ากันก่อนแล้วก็มาปรับที่รถอีกครั้งหนึ่ง อย่างนั้นจะสั่นนิดเดียวก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นเครื่องมือต้องละเอียดต้องทันสมัย ตอนนี้เขาขายกันเครื่องหนึ่งประมาณ 200,000 กว่า
ตอนนี้นะครับ
200,000 กว่าบาททีนี้ว่าช่าง จะไปซื้อไงไหว
ใช่
ยกเว้นอู่ใหญ่ๆที่มีงบประมาณนะอย่างอู่กลางๆอู่เล็กๆเนี่ยไม่ไหวแน่
อู่ใหญ่ๆ ครับ หมดสิทธิ์ ใช่
ก็เลย เรียกประชุมกันอ่ะนี่แล้วกัน ทำยังไงก็ได้อย่าให้ถึงแสนแล้วก็ใครไม่พร้อมก็ผ่อนไป เดือนละหมื่นเดือนละหมื่นอย่างเนี้ย
เทสได้ทั้ง
ถ้า
หัวฉีด
ดีเซลอย่างเดียว
ดีเซลอย่างเดียว
แต่ทุกรุ่นทุกยี่ห้อ test ได้หมดนะครับเป็นข่าวดีต้องเรียนรู้นะ
ครับ
แล้วเดี๋ยว หลัง สงกรานต์
ครับ
เราจะมีสัมมนา ที่ภาคใต้
ครับ
พร้อมเครื่องมือ
ครับ
ออนไลน์ทั้งสแกนเนอร์ออนไลน์ ทั้ง หัวฉีดออนไลน์ทั้งการปรับแต่งน้ำมันทุกอย่างเราจะเตรียมข้อมูลให้นะครับ
ครับ
ก็ต้องเตรียมการกัน
ครับ
ก็น่าจะ2
สวัสดีครับ
วันครับ ในการอบรมนะครับเราจะเน้นหนัก
ครับ
1ล้างสมองเกียร์2 ซ่อมหัวฉีด3ปรับระบบน้ำมัน4แก้เกียร์กระตุก
ครับ ครับ
การวิเคราะห์เครื่องยนต์
ครับ
คือโครงการนี้จะเตรียมไว้อันจะจ่ายคิดว่ามีความคิดเห็นว่ายังไงครับ หลังจากที่เราจะเตรียมโครงการ สัมมนาที่ภาคใต้
ดีเลยครับ ดีมากๆครับเราอยากให้มีการสัมมนาที่ภาคใต้นะครับเอาไว้สักส่วนหนึ่งเพราะว่า ถ้าไปสัมมนาในจุด ของอาจารย์
ครับ
บางครั้งเนี่ยเราไม่สะดวกในการเดินทางนะครับแล้วก็ชมรมภาคใต้ตอนนี้เราก็เริ่มที่จะ ขยายนะครับเริ่มที่จะเข้ามาในกลุ่มของชมรมรวมช่างด้วยใจของอาจารย์เนี่ยในการลดควันดำนะครับในการรักษาสิ่งแวดล้อมเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับตอนนี้เราพยายาม
อืม ครับ ครับ
ขยาย ในชมรมในกลุ่มช่างของเรานะครับเพื่อมาจับมือกันนะครับมาร่วมโครงการที่เป็นโครงการอาจารย์ที่ทำมาไว้ที่เป็นโครงการดีมากๆนะครับไว้สำหรับแก้ปัญหาเรื่องมลพิษสิ่งแวดล้อมนะครับค่า PM 2.5 นะครับค่าควันดำต่างๆที่เกิดใน ประเทศของเราตอนนี้ที่ค่อนข้างที่จะมีความสำคัญนะครับเพื่อที่จะให้อากาศเนี่ยจะได้เป็นบริสุทธิ์จะได้ไว้ลูกหลานของเรานะครับจะได้ไม่เกินการเกิดโรคต่างๆนะครับก็เป็นสิ่งที่ดีมากๆนะครับกับโครงการนี้ที่อาจารย์ ใหญ่ได้ทำเอาไว้นะครับเราก็จะพร้อมนะครับช่างของเราทีมช่างของเราจ่ายเซอร์วิสทุกคนนะครับพร้อมที่จะไปด้วยกันนะครับพร้อมที่จะไปด้วยกันกับอาจารย์นะครับ
โครงการที่จะประสบความสำเร็จได้ต้องได้รับการร่วมมือจาก คนหมู่มากครับ
ครับผม ทุกๆฝ่าย
แล้วก็แลกเปลี่ยนความรู้กัน
ครับ
เพราะว่าอาจารย์จ๋ายเป็นครูฝึกสอนอาจารย์จ๋ายมีอะไรดีก็ต้องให้น้องๆรุ่นหลัง
ครับผม
ได้รับรู้
ครับ
ครับเพราะว่าไม่มีใครเก่งหมดทุกอย่าง
ใช่ครับ
<laughs> ต้องเอาความเก่งของแต่ละคน
ครับ
ลูกหยิบหน่อย
ครับ
เราต้องนำความเก่งของแต่ละ ท่านครูบาอาจารย์ไปใส่ตะกร้าไว้แล้วหยิบขึ้นมาใช้
ใช่ ครับ ใช่ครับ
งานจะได้รวดเร็วขึ้น
ครับ
แทนที่เราจะหาวันหนึ่งไม่จบเราโทรกิ้งเดียวอาจารย์ครับตัวนี้ตัวนี้เคยเจอไหมอ๋อไปทำตัวนี้ตัวนี้
ครับ ครับ ครับ
ภายในครึ่งชั่วโมงจบแล้ว
ใช่
เราไม่ต้องเสียเวลาเยอะเพราะฉะนั้น
ใช่ครับ ใช่
อย่าไปกลัวว่าทำไมเราไม่เก่งหมดทุกอย่างเป็นไปไม่ได้นะน้องๆต้องรู้นะ
ครับ ครับ
ไม่มีใครที่รู้หมดทุกอย่างเขาจะเก่งคนละด้านคนละด้านแล้วมาผสมกัน
ครับ
นะฮะ โครงการ ซ่อมเกียร์ออโต้ <coughs> เรียนเกียร์ออโต้ฟรีก็เตรียมให้แล้ว
ครับ
โครงการเรียนหัวฉีดฟรีก็เตรียมให้แล้วแต่
ยังไม่
มันระยะสั้นฉะนั้นนะ
เยอะสั้น
คือเบื้องต้นพื้นฐาน
ครับ ครับ
จะให้ฟรีหมด
ฮะ
แต่ถ้า จะเป็นมืออาชีพจริงๆต้องไปเข้าคอร์ส
ต้องไม่เข้าคอ
เพราะว่าค่อนข้างจะละเอียดมาก
ครับ
การปรับ ดิจิตอลเนี่ยกดศูนย์ก็ต้องคือศูนย์
ครับ
ถ้ากดศูนย์เดี๋ยวกด 0.1 อะไรไม่ได้
ไม่ได้
ต้องศูนย์ศูนย์ก็คือศูนย์
ต้องเป๊ะ
ครับหนึ่งก็คือหนึ่ง
ครับ
นะครับ ขนาดละเอียดขนาดนั้นใส่ในรถยังต้องปรับในรถอีกนะฮะเพราะฉะนั้นต้องเข้าคอร์ส
ครับ ครับ
ครับแล้วก็ จะบอก ครูฝึกสอนว่า ต้องเตรียมที่พักให้ เตรียม ข้าวปลาอาหารให้
ครับ
แล้วต้องใช้เวลากี่วันอยู่ที่ สมองของแต่ละคน บันทึกไม่เหมือนกันนะ
ครับ
บางคนเนี่ยอาทิตย์2อาทิตย์จบก็มีบางคน2วันจบก็มี เพราะฉะนั้นเราต้องมีพื้นฐานอาจารย์จ๋ายต้องสอนพื้นฐานไว้ก่อนให้ได้ไวขึ้น
ครับ
นะครับ ถ้าเกิดอาจารย์จ๋ายสอน พื้นฐานให้น้องๆเสร็จเรียบร้อยเผลอๆนี่ที่เมษาที่เราจะหลังเมษาที่เราจะสัมมนาเนี่ย
ครับ
เขาเข้าไปเขาอาจจะเรียน2ชั่วโมงจบเลยก็ได้ เพราะจะเตรียมหัวฉีดมาให้แต่ละคนได้ถอดทำเองแล้ววัดเองแล้วเข้าเครื่องเองการดู
ได้ถอดทำ
โปรแกรมที่เราเตรียมมาให้ต้องทำแบบไหนก็คือทุกอย่างไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับต้องเตรียมโน้ตบุ๊กไปด้วยนะ
ครับ ได้ครับอาจารย์
ครับเพราะว่าโปรแกรมตัวนี้สำหรับไว้ซ่อมหัวฉีดโดยเฉพาะ
ครับ
ทุกรุ่นทุกยี่ห้อ เพราะฉะนั้นเป็นข่าวดีเพราะทุกคนต้องมี
ด้วยความยินดีเลยครับอาจารย์
นะ ครับ
ครับ
ส่วน แท่นเทสหัวฉีดนั้น ก็น่าจะ ไม่กี่เดือนนี้ จะออกมา ตอนนี้กำลังพับเหล็กประกอบ
ท่านเทสหัวฉีด
ใช่
อย่างที่เรามีอยู่แล้วนี่ก็คือ
ตัวนั้น
ไม่
รุ่นใหม่ไม่ได้แล้ว
ของอาจารย์ปอไม่ได้
ไอ้นั้นก็คือเราทำพื้นฐานรวดเร็วได้แต่ต้องเข้าแท่นตัวใหญ่ตัวนี้เข้าไปตวงเป็นกราฟ
อ๋อพื้นฐาน แต่นี่คือ อ๋อเป็นตวงเป็น CC ครับ
ตัวเป็นกราฟเราก็ยังใช้อยู่เหมือนเดิม
ครับ
แต่ตัวนี้เขาจะ เราก็เอาหัวฉีดเนี่ยถ้าเราเทสตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเข้าเครื่องตวงเลยตวงเสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นกราฟเลย
ครับ
เราก็ให้เราปรับตรงไหนเราก็ต้องใช้เครื่องมือเดิมเนี่ยปรับ
อ่าฮะ
นะครับ โปรแกรมมันตั้ง 5,000 โปรแกรม
5,000 โปรแกรม
อาจารย์ต้นเนี่ยสั่งมาต้นทุนจริงๆเลยเนี่ย 150,000นะ
ครับ อืม
แต่ เขาต้องขาย200,000 กว่าก็คือเรื่องปกติเขาต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆแต่เราประกอบขึ้นมาเนี่ยไม่ถึงแสนให้ทุกคนได้ใช้
อ่ะ ค่าใช้จ่าย โอ้ดีมาก
แล้วก็ใครยังไม่พร้อม อ้าวเราก็จัดการบริหารให้ว่า ต้องวางแผนให้ต้องเป็นแบบไหนต้องอยู่ในระเบียบวินัยแบบไหน
ๆครับ
นะครับแล้วจะจัดการให้ตอนนี้
ครับ
ล็อตแรกก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ10 เครื่อง
10 เครื่อง
ครับ ต้องรอเครื่องตัวใหญ่ของผมนี่6 หัวเสร็จก่อนน่าจะเสร็จเร็วๆนี้
นะ
แต่ก็เริ่มประกอบหัวเดี่ยวให้ได้ใช้เหมือนกันแต่เพียงแต่ว่าอาจารย์หลิมเขาบอก ของตั้งที่ไม่ได้เอาไปเลย6 หัว ขี้เกียจทำหลายเที่ยว ก็ทำตัวใหญ่ไปเลยล่าให้เลยแต่ มันการใช้งานโปรแกรมตัวเดียวกันหมด นะครับ
สรุปที่อาจารย์ทำมานี่คือ6 หัวหรือหัวเดียว
หัวเดียวครับถ้า 6 หัวเนี่ยหลายตังค์นะ
หัวเดียวใช่ไหม โอ้หลายทางใช่ผมว่า
มันเยอะ
ทีละหัว
ครับทีละหัวก็พอ
ทีละหัวตัวละหัว
มันใช้เวลาตวงไม่นานนะครับก็เป็นข่าวดีของ สมาชิกเราก็เตรียมการไว้นะครับ
ครับ
ว่าตอนนี้สแกนเนอร์ออนไลน์นั้นเพื่อ รองรับเบนซ์ BM ทั้งหมด ประมาณ10 กว่ายี่ห้อที่ ลงโปรแกรม สมองเกียร์ลงโปรแกรมหน้าปัด
ครับ
แล้วก็เราออนไลน์จากต่างประเทศเลย
ครับ
ก็เดี๋ยวต้องเตรียมการว่าจะทำยังไงให้มันถูกลงมาเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกครั้งหนึ่งแต่สำหรับ
ครับ
คนที่ซ่อมรถยุโรปอะไรมันเหมาะตรงนั้น
อืมใช่
ส่วนรถญี่ปุ่นเนี่ย ยุโรปไม่ได้ซ่อมอะไรไม่จำเป็น
ครับ
ก็ต้องใช้ล้อนตัวเดิมก็ยังได้
ตัวเดิมก็พอ
ตัวนั้นก็ทำ immo ได้ไง
ได้
reset immo ได้แต่ ตัวล่าสุดนี้ ถ้าตัวของล้อนตัวเก่าไม่ได้ตัวนี้ได้นะ
เอาเหรอ
คือจะลงทะเบียนให้เสร็จเรียบร้อยเลย
อืม
วันนั้นอาจารย์ดอนไปลงรู้สึกจะ BO หรืออะไรเนี่ย
อ่ะ
คือ บริษัทใหญ่ทำไม่ได้ ก็ยกมาอาจารย์ดอนปั้มอยู่ตั้งนาน คือมันออนไลน์กับต่างประเทศเสร็จ เพราะช่วงพักเสร็จต่างประเทศก็ส่งข้อมูลมาเลยว่าคุณต้องทำ 1 2 3 4 5ปุ๊บ
ทำอย่างนั้นนะ
กดกดกดเข้าไปปุ๊บสตาร์ทชึงติดเลย
อืม
ซึ่งคือเราทำพื้นฐานเดิมๆเนี่ยไม่ได้ อย่างเกียร์นิสสันเนี่ย พวกนิสสันเนี่ยยกเสร็จเรียบร้อยเนี่ยอีโมมันล็อกนะ
เอาเลยฮะ
ตัวนี้มันแก้ได้หมด
นิสสันนะ
ใช่
หรือเกียร์ออกมา
หรือเกียร์มาซ่อมเกียร์เนี่ยล็อกเลย
โอ้อีโมล็อกเลย
ใช่รู้สึกอัมเมล่ามันรู้
เอาเหรอแต่ถ้าเปลี่ยนเกียร์ครับ
ถ้า
เหมือนกับ
เดี๋ยวต้อง
เปลี่ยนเกียร์ลูกใหม่หรือเกียร์
ใน overhaul
อ๋อนี่ overhaul นี่พูดถึง overhaul ใช่ไหม
ครับ
โอ้โห
ตอนนี้กำลังลองว่า เชฟโรเลตเราจะลง mechanic ได้เปล่าคือแผงพลาสติกเนี่ย คิดว่าเครื่องตัวเดิมลงได้อยู่แล้วแต่ตัวนี้โดยที่เราเปิดมามันจะสแกนเองไง
อืม
อย่างรถคันใหม่ของผมเนี่ย
ครับ
ป้ายแดงอันเนี้ยเสียบเข้าไปมันวิ่งปื๊ดปุ๊บออกมาเลย
ครับ
เราไม่ต้องกดอะไรนะกดเบนซ์นะกดเบนซ์ปุ๊บมันจะ run เลย run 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 ว่ารุ่นนี้
อันนี้พูดถึงล้นตัวใหม่
ตัวใหม่
ใหม่ล่าสุดแล้วนะ
ใช่
แป๊บเดียว
แป๊บเดียวมันจะวิ่งเอง
ออกใหม่ล่าสุดอีกแล้ว
มันต้องมีครับเพราะว่าเราซ่อมแบบนั้นต้องมี
ราคาเท่าไหร่จ๊ะ
ก็จริงๆเขาขายแสนกว่าบาท แต่ในกลุ่มพวกเราก็ไม่ถึงหรอก ก็ยังสูงอยู่
โอ้
ประมาณ130,000 กว่า
นอนเหรอ
ครับ แต่นี้เราซื้อเงินสดทิ้ง10 ตัว 10 ตัวมาทดสอบมันก็มีส่วนต่างที่ลดลงมาครับถ้าซื้อตัวเดียวเนี่ย130,000 กว่าแน่ๆตัวนี้ อ้าวเป็นข่าวดีนะครับก็เตรียม รับโครงการเพื่อ
ครับ
ลดค่าใช้จ่ายให้กับผู้ใช้รถใช้ถนนสุดท้ายแล้วอยากฝากอะไรถึงสมาชิกที่ดูก็ดีหรือ อาจารย์ช่างในกลุ่มก็ดีครับเชิญอาจารย์จ่ายครับ
ก็ด้วยความยินดีเป็นอย่างสูงนะครับที่วันนี้อาจารย์ใหญ่ของเรานะครับได้อุตส่าห์ เดินทางมานะครับมาเยี่ยมนะครับ ในชมรมของเรานะครับ ของ อู่ผมจ่ายเซอร์วิสตะกั่วป่าพังงานะครับเราเป็นความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ อาจารย์อุตส่าห์เดินทางมาค่อนข้างไกลมากๆนะครับอุตส่าห์มาเยี่ยมพวกเรานะครับ มาดูการทำงานของเรานะครับว่าทำงานกันเป็นอย่างไรนะครับ ก็อยากให้ ในช่างนะครับ ทุกท่านนะครับที่มองที่เห็นการทำงานของทางอาจารย์ใหญ่นะครับที่ อยู่ในชมรมของรวมช่างด้วยใจแล้วก็ช่วยปัญหาเรื่อง สิ่งแวดล้อมนะครับ ก็ดีเป็นโครงการที่ดีมากๆนะครับอยากให้ ช่างทุกท่านนะครับทุกคนเข้ามาร่วมอยู่ในโครงการนี้กันเยอะๆครับเพื่อจะได้ ลดมลพิษนะครับทางอากาศของเราที่มีปัญหากันมายาวนาน ที่แก้กัน ตั้งแต่สมัยก่อนนู้นก็ยังไม่ได้จบไม่สิ้นนะครับเราต้องช่วยกันนะครับ ต่อไปเราต้องช่วยกันนะครับคนละไม้คนละมือคนละที่คนละอู่นะครับเดี๋ยวก็สิ่งแวดล้อมต่างๆก็จะกลับมาดีขึ้นนะครับในการโครงการลดมลพิษเรื่องควันดำหรือโครงการของอาจารย์ที่สร้างขึ้นมาตรงนี้ เป็นโครงการที่ดีมากๆนะครับทั้งผู้ใช้รถใช้ถนนนะครับแล้วก็ช่าง ด้วยกันนะครับที่จะมีผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับที่ออกมา ช่วย ในการปัญหาเรื่องควันดำนะครับเรื่องปัญหาเรื่องมลพิษนะครับลดค่าใช้จ่ายของลูกค้าได้จริงๆนะครับลดเงินในกระเป๋าได้จริงๆนะครับและเป็นผลิตภัณฑ์ของคนไทยนะครับของอาจารย์ของเราที่เป็นคนไทยนะครับที่จะต่อสู้ กับ ผลิตภัณฑ์ของต่างชาติที่เข้ามานะครับมา วิวัฒนาการมาพัฒนานะครับ ให้คนไทยของเราเนี่ยเก่งที่สามารถสู้กับชาวต่างชาติได้นะครับในอนาคตข้างหน้า นะครับด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่งครับ
ครับเพราะการคิดค้นของคนไทยไม่แพ้ต่างชาติเพียงแต่ ของเขาเขาเข้าคอร์สเรียนโดยตรงแต่พวกเราหาด้วยประสบการณ์ภาคสนาม
ครับ เพื่อประสบการณ์ ครับ
จะช้าหน่อยแต่ถ้าเราหาเจอเมื่อไหร่เนี่ย
ครับ
มันบวกเราพูดไม่ได้แต่ต้องพิสูจน์ภาคสนามให้ได้ก่อน
ครับ ครับภาคสนาม
เราต้องร่วมมือกันแข่งกับ ต่างชาติอย่าคนไทยอย่าไปแข่งกันเอง
ครับ ใช่ครับ
ไม่มีประโยชน์อะไรครับ
ใช่ครับถูกต้อง
เพราะว่า มี อยากจะรู้ว่ามีบริษัทไหนออกผลิตภัณฑ์ทีเดียว12ตัว
ไม่มี
ก็เนี่ยคนไทยเป็นคนแรกใช่ไหมออกแล้วก็
ใช่ครับ
ทุกเคสเราสามารถพิสูจน์ภาคสนามได้ทันที
ใช่ครับ
ครับเพราะสารจะไม่มีสารกัดกร่อนนะครับเช่น
จริงๆครับ สาร
ซิงโคไนต์
ครับ
ปาราฟีนครับเทฟลอนหรือปลอด
ครับ
หรืออะไรต่างๆที่กัดกร่อนนะครับโซเวนอะไรของเราจะไม่มีเด็ดขาดนะครับ
ครับ สารโซเวนต์ ไม่มี
เพราะว่าในห้องแลบเขาจะระบุมาเสร็จเรียบร้อยแล้วว่าตัวไหนที่ให้โทษกับตัดออก
ครับ
ครับ ก็มีผลิตภัณฑ์ของชมรมรวมช่างด้วยใจของเราเท่านั้นเองที่ ไม่มีสารพวกนี้
ครับ
นะครับก็มั่นใจได้
ครับ
อ้าวสุดท้ายแล้วลืมไปเรื่องนึงครับวันหลังจากเมษานั้นจะมีอาจารย์ณรงค์ชัย อาจารย์ดอนอาจารย์ปออาจารย์ทีมงานของ
ครับ
คณะกรรมการจะเดินทางลงมา
ครับ
ให้กำลังใจพวกเราแล้วก็อาจารย์ณรงค์ชัยต้องรับหน้าที่เรื่องกล่อง ECU ให้ความรู้เบื้องต้นกับ สมาชิกเรา
สมาชิก
อาจารย์ดอนก็เรื่องเกียร์สมองเกียร์อาจารย์เบนซ์
อาจารย์ณรงค์ชัยที่หาดใหญ่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเค
นั่นก็คือเป็นผู้ฝึกสอนแล้ว
ครับใช่เขาก็ติดต่อกันประจำอยู่ก็
แล้ว ครับ แล้วก็อาจารย์ประภาสต้องมีแนวทางเกี่ยวกับ อะไหล่ที่ถูก
ฮะ
นำจากโรงงานเปอร์เซ็นต์ลดเยอะเช่นลูกหมากเจ็ต
เจ็ด
ที่ผลิตให้อีซูซูแท้อะไรพวกนี้
ครับ
ให้พวกเรา ได้ใช้
ครับ
นะครับ <coughs> แล้วก็จะมีอาจารย์หลิม
ครับ
ต้องรับผิดชอบเรื่องหัวฉีดกับคู่กับอาจารย์ปอ
ครูอาจารย์ปอ
ครับสองท่านนี้
ครับ
นะครับ เกียร์ก็ อาจารย์ดอนกับอาจารย์เบนซ์ต้องคู่กัน
ครับ
นะครับส่วนพวกเราเนี่ยต้องทั่วไป
ครับ
ก็เรียกพวกเราคือพานโรง
อารมณ์
เป็นผู้จัดการยันพานโรง
ใช่ใช่ใช่
อ้าวตรงไหนที่ไม่ทันเราต้องโดดเข้าไป
ครับ
แทนถ้ายังทันอยู่เราก็ต้องปล่อย ให้ทำเพราะแบ่งหน้าที่กันไปแล้ว
ครับ
เราเป็นทัพเสริม
ทับเสริม โอเค
<coughs> เราเป็นทัพเสริมให้งานมันจบ
ไม่เป็นไร โทษนะครับ ใช่
เร็วขึ้นถ้าสมมุติ ดูตรงนี้ไม่พอเอามาฐานที่สองเลย
ใช่ครับ
ก็เอาตัวเดียวกันพวกเราต้องช่วยกันสอน
ครับ
ให้ความรู้ ก็ เดี๋ยวเจอกันหลังเมษาแต่ยังไม่รู้ว่าเดือนไหนนะเนี่ยให้โควิดนิ่งๆก่อน
เดือนไหน นิ่งก่อน
ครับเพราะเวลาจัดเนี่ยสมาชิกมันค่อนข้างเยอะ
ที่ ไปที่หาดใหญ่หรือว่าที่ไหน
น่าจะนครศรีครับ
นครศรีธรรมราช
มันจะกลางๆ
ใช่ใช่ใช่
คือปรึกษาหลายท่านแล้วก็บอกว่านครศรี
นครใช่
แต่นครศรีก็ น่าจะอู่อาจารย์ณรงค์ชัยจะพร้อมที่สุดสถานที่กว้างขวาง
อืมอาจารย์ณรงค์ชัยแกที่จริงแกอยู่หาดใหญ่
อู่ใหม่ ก็เปิดอู่ใหม่ที่นครศรีธรรมราช
อ๋อเปิดอู่ใหม่ที่นครศรีธรรมราช
ครับก็โดยจังหวะบังเอิญว่าถามทุกคนบอกว่าถ้านครศรีธรรมราชนี้มันจะเป็นศูนย์กลาง
ศูนย์กลาง
ดีที่สุด
ใช่
ทุกคนจะเดินทางใกล้
ใช่
ครับแล้วก็ใช้เวลาให้น้อยที่สุด
ครับ
ค่าใช้จ่ายให้น้อย
ครับ
อ้าวสุดท้ายแล้วก็ขออวยพรให้ทีมงานจันจ่าย ครูฝึกสอนของเรานะครับประสบความสำเร็จ เพราะว่าท่านเป็นคนใจดีมากช่วยเหลือคนมามาก แต่ โดนเอาเปรียบก็มากเหมือนกันนะครับ <laughs> บางครั้งน้อยใจก็มีบอกไม่ต้องน้อยใจคือยังไงทุกคนต้องเจอหมดนะครับ ก็ขออวยพรให้ อาจารย์ประสบความสำเร็จแล้วเป็น
ครับ
ผู้นำที่ดีเป็นครูฝึกสอนที่ดีเป็นเยี่ยงอย่างที่ดีให้คนรุ่นหลังแล้วก็
ครับ
ร่วมมือกัน
ครับ
เดินไปด้วยกันครับสวัสดีครับ
ได้ครับ ครับผม ครับอาจารย์ขอบพระคุณครับ